ทีนี้เนี่ยนะครับจะขออธิบายนิดนึงนะครับว่าในส่วนของอ่าเครื่องเชื่อม TIG เนี่ยนะครับเครื่องเชื่อม TIG เนี่ยนะครับที่เราจะใช้ในการฝึกเนี่ยมันจะมีสองแบบนะครับนะครับแบบข้างหลังนะครับอันนั้นแบบ general เลยนะครับนะครับซึ่งเราจะพบมากในในชีวิตประจำวันของเราแต่เครื่องอันเนี้ยที่ที่จะ ให้พวกเราดูก็คือว่า ว่า มันมีอะไรบ้างนะครับสิ่งแรกนะครับที่จะ ที่พวกเราจะต้องรู้นะครับก็คือในส่วนของถ้วยตัวนี้
โอ้โหกล้อง
นะครับถ้วยตัวนี้นะครับซึ่งจะมีรูปทรงที่
เจ็บตามาก
มันจะไม่เหมือนกับที่เรา เอามาให้ดูข้างในเนาะนะครับไอตัวนี้นะครับมันเป็นเซรามิก นะครับตัวนี้มันผลิตจากเซรามิกตกแตกเหมือนกัน นะครับถามว่าเอ๊ะทำไมเราต้องใช้เซรามิก นะครับทำไมเราต้องใช้แก้วนะครับบางคนก็ใช้แก้วลักษณะแบบนี้ถ้าเป็นหัวใหญ่ๆแล้วปลายเล็กๆเนี้ย นะครับอย่างนี้เราเรียกว่าใช้ระบบแก๊สเลน นะครับระบบแก๊สเลนนะครับเนื่องจากว่าความร้อนในการเชื่อม TIG นะครับอุณหภูมิในการ arc แต่ละครั้งเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง องศา นะครับหรืออาจจะอาจจะถึง สองพัน ขึ้น นะครับสาเหตุที่ใช้เซรามิกเนื่องจากว่ามันสามารถทนความร้อนได้ดีนั่นเอง นะครับเนื่องจากสามารถทนความร้อนได้ดีนั่นเองโอเคนะครับตัวนี้จะมีรูปแบบแตกต่างกันขนาดเขาก็จะมีบอกว่าเราจะใช้เบอร์อะไรนะครับซึ่งจะมีตัวเลขอยู่ซึ่งเดี๋ยวตัวเลขตัวนี้เราจะไปขึ้น PowerPoint ให้ทุกคนดู นะครับเอกสารในเอกสารมีนะครับตัวที่หนึ่งนะครับวิธีการใส่ประกอบก็คือหมุนเข้าไปตามนี้ นะครับเหมือนกันนะครับ แบบที่สองก็คือตัวนี้ นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยเราจะสังเกตให้ดีนะครับมันจะเป็นลักษณะของดอก นะครับมีรอยบากจีบอยู่อย่างนี้ นะครับซึ่งตัวเนี้ยนะครับ nozzle ตัวเนี้ยนะครับมันจะล้อกับตัวที่อยู่ข้างหลังซึ่งตัวเนี้ยเราสามารถถอดออกได้เลย นะครับตัวนี้เราก็จะต้องใส่ให้ตรงกับ ทังสเตนของเรา ว่าเราใช้ทังสเตนขนาดเท่าไหร่ นะครับเราก็ต้องให้ได้ตามนั้นนะตามเบอร์นั้นในที่นี้นะครับนะเขาก็จะระบุเบอร์ไว้ให้นะครับวิธีการใส่ก็ประกอบเข้าไปง่ายๆตัวหางปลาตัวนี้จะมีทั้งแบบยาวแบบสั้นซึ่งเราจะต้องใช้ให้ถูกต้องนะครับโดยปกติทั่วๆไปที่เราใช้ฝึกก็จะยาวๆแต่สำหรับบางคนที่ ไปเชื่อมงาน ดี ไอ วาย ทำโต๊ะเก้าอี้ทำหรือว่าทำเข้าไปในซอกแคบๆหางปลาเราอาจจะใช้ตัวสั้นๆก็ได้นะครับ นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปหมุนเข้าไปแค่นี้ครับมันก็จะยึดเนี่ยสังเกตตัวนี้มันก็จะเริ่มบีบเข้ามันก็สามารถยึดทังสเตนได้ นะครับแล้วประกอบเข้าไป ปัจจุบันนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้แก๊สเลนซะส่วนใหญ่เนื่องจากว่าแก๊สเลนเนี่ยนะครับมันจะทำให้ประหยัดแก๊ส แล้วแนวเชื่อมที่ออกมาได้นั้นค่อนข้างที่จะ perfect มากกว่าการกระบวนการเชื่อมแบบเดิมๆที่ไม่ได้ใช้ถ้วยนะครับหลักของแก๊สเลนก็คือแก๊สเนี่ยนะครับ ของเดิมเนี่ยมันจะวิ่งมาเป็น เป็นท่อธรรมดาเลยนะนะครับพอแก๊สเลนเนี่ยนะครับแก๊สที่ถูกปล่อยมาเนี่ยเขาจะไปนะครับถูกไปออไว้อยู่นี้นะครับแล้วจะค่อยๆปล่อยมาบริเวณนี้นะครับ นะครับนี้พอมันถูกปล่อยมานี้ด้วยแรงดันของแก๊สที่คงที่ นะครับแรงดันของแก๊สที่คงที่ นะครับแรงดันของแก๊สมันจะไปอออยู่นี้แล้วมันวิ่งออกมาตรงนี้ ด้วยแล้วตรงนี้มันจะเกิด pressure มันมีแรงดันที่คงที่ มันจึงทำให้เราเชื่อมได้ นะครับค่อนข้างง่าย และที่สำคัญ มันในเรื่องของ power factor ของแก๊สที่จะเกิดการสูญเสียไปในชั้นบรรยากาศมันก็จะน้อยลง โอเคนะครับแล้วที่สำคัญราคาไม่สูงหาซื้อได้ตามท้องตลาดครับแก๊สเลนใครที่มีเครื่องอยู่แล้วจะเปลี่ยนได้ นะครับเปลี่ยนในนี้เนี่ยเวลาเปลี่ยนเนี่ยนะครับนอกจากเปลี่ยนตัว สแตนเลสเออโทษไอตัวเซรามิกตัวนี้แล้วเนี่ยนะครับนะไอตัว core core body ที่อยู่ข้างในเนี่ยต้องเปลี่ยนด้วย โอเคนะครับอ่าอันนี้คือตัวที่หนึ่งนะครับทีนี้เครื่องเชื่อม TIG โดยทั่วไปเนี่ยมันก็จะมีรีโมทนะครับรีโมทก็จะมีทั้ง foot switch ก็คือใช้เท้าเหยียบ หรือจะใช้มือกดพอกดปุ๊บมาปั๊บเลยรู้เรื่องขนาดอะกดปุ๊บมาปั๊บกดปุ๊บมาปั๊บโอเคนะครับอันนี้คือหัวจับรถเชื่อมเครื่องเชื่อม TIG นะครับและที่ลืมไม่ได้คือสายดิน นะครับสาย ground นะครับ อ่าทีนี้ แก๊สนะครับนี่คือแก๊สอาร์กอน แก๊สอาร์กอนเนี่ยนะครับลักษณะของ ถังแก๊สจะเป็นสีฟ้า นะครับแล้วก็จะมีการเขียนแก๊สไว้ข้างๆแก๊สอาร์กอน นะครับบางทีก็อาจจะเป็นก๊าซเฉื่อยอย่างเงี้ย นะครับ เอ อาร์ นี่ให้รู้เลยว่าเป็นอาร์กอน นะครับ ที่เราเห็นตรงนี้เราเรียกว่า regulator หรือเกจวัดแรงดัน นะครับเกจวัดแรงดันนะครับพอเราเปิดปุ๊บเนี่ยนะครับเกจตรงนี้มันจะขึ้น แสดงให้เห็นว่าในท่อนี้มีแก๊สอยู่มากน้อยแค่ไหน นะครับในส่วนตรงนี้ถ้วยแก้วที่อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับเราจะทำการปรับ ปริมาณแก๊สที่เอามาใช้ นะครับว่าเราจะเอามาใช้กี่ลิตรต่อนาที นะครับ ถ้าถามว่าแก๊สถ้วยตรงนี้นะครับเราจะปรับที่เท่าไหร่โดยปกติเราจะดูที่ตารางซะส่วนใหญ่นะครับแต่ทีนี้นั้นเนี่ยโดยทั่วไปของช่างเนี่ยนะครับบางทีอ่ะมามัวแต่เปิดตำรา นะครับถ้าเราแบบมือใหม่ๆเราไม่รู้จะใช้อะไรยังไงถูกไหมครับก็ให้จำไว้ว่าเราใช้ถ้วยเซรามิกเบอร์อะไร เราใช้ถ้วยเบอร์แปด สมมติ แก๊สที่ออกมาใช้ก็อยู่ที่ แปด เราใช้ถ้วยเบอร์ ห้าเบอร์หกแก๊สก็ประมาณ ห้าหก อ่าประมาณนี้นะครับแล้วดูตรงไหนนะครับดูตรงใต้ลูกแก้วนะครับดูตรงใต้ลูกแก้ว โอเคนะครับนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหเปิดแก๊สมาซะเต็มที่เลยการเปิดแก๊สเยอะไม่ได้ส่งผลดีกับแนวเชื่อมนะครับ การเปิดแก๊สน้อยก็ไม่ได้ส่งผลดีกับแนวเชื่อมเพราะแก๊ส กับแนวเชื่อมต้องสัมพันธ์กัน นะครับแต่โดยทั่วๆไปอะนะครับนะถ้าตามแบบ ดี ไอ วาย บ้านๆทั่วๆไปเนี่ยเราก็ใช้ประมาณนั้นแต่ถ้าเป็นงานที่ค่อนข้างซีเรียสเนี่ยนะครับไม่ได้หมายว่าโอ้ยแก๊สต้องเยอะ ไม่ได้นะครับบางทีถ้าแก๊สเยอะแนวเชื่อมออกมามีปัญหามีในส่วนของพวก defect พวกอะไรต่างๆซึ่งเดี๋ยวเราค่อยว่ากันต่อไปนะครับอันนี้คือนะครับ ตู้เชื่อม TIG แบบที่หนึ่งซึ่งอันนี้เป็นของเยอรมันครับ ตัวนี้นะครับแบบเยอรมันนะครับซึ่งเดี๋ยวทุกคนก็จะได้ลองใช้ นะครับทีนี้อีกเครื่องหนึ่งซึ่งมันจะมีปุ่มค่อนข้างเยอะเป็นแบบ manual เลยตัวนี้นะสำเร็จเรียบร้อยนั่นหมายว่าพอระบุชิ้นงานเข้าไปปุ๊บชิ้นงานหนาเท่าไหร่ นะครับเขาคำนวณกระแสไฟมาให้เราเรียบร้อยทุกคนเชื่อมได้เลย นะครับราคาไม่แพงอย่างที่คิด นะครับขายเลยไปดีไหมขายเครื่องเชื่อมไหมพี่กำลังจะซื้ออยู่ดีนะพี่ อ่านะครับอันนี้นะครับนะอันนี้อ่านะครับเป็นระบบนะครับ เป็นแบบรุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่นะครับอ่าทีนี้ ไอตัวที่เราต้องใช้ตัวหนึ่งนี่